ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรนะคนเก่งนะแม่นวดให้แล้วนะลูกนะแม่นวดให้แล้วลูกนะ โอ้ไม่เป็นไรนะลูก
เดี๋ยวต้องล้าง
น่าจะเป็นลมชักกับหลบฝนเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ใช่ เนี่ยน้ำลายไหลเต็มเลย
อื มแม่นวดให้แล้วนะลูก แม่นวดแล้วนะลูกนะแม่นวดแล้วนะไม่เป็นไรนะครับลูก ไม่เป็นไรนะคร
แต่ฝนเป็นถี่มากเลยัอ่ะ
บ โอ้ต้องไปเอายาลมชักมาแล้วแหละ
อืม
เป็นลมชักแน่นอนเลยอย่างนี้
ใช่
หายแล้วลูกโอ้คนเก่งเอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
ต้องเอาออกมาข้างนอก
คนเก่งแม่นวดให้หายแล้วนะลูก อืม โอ้ แม่นวดให้นะลูกนะ
น้ำลายฟูมปากแล้วหรอ
นวดให้หลบฝน แม่นวดให้หลบฝนนะลูก อืม แม่นวดให้หลบฝนให้ฟื้นนะลูกนะ
เกียงเดี๋ยวพี่ต้องค่อยๆล้างมันนะเนี่ย
อืมต้องล้างต้องล้างตัวให้เขาดีขึ้นซะก่อนก็มีแต่ฉี่เต็มตัวเลย
อึด้วยไม่ได้ฉี่อย่างเดียวเลอะเต็มเลยเนี่ยทั้งตัวเลยอ่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวล้างตัวนะลูกนะเดี๋ยวให้ร่างกายดีสักแป๊บหนึ่งก่อน อืมให้ฟื้นตัวได้เป็นสัก เย็นๆก่อนค่อยทำ
นี่ลุกแล้วเห็นไหม
อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลุกลูกเดี๋ยวก็ลุกโอ้ คนเก่งคนเก่งโอ้
เห็นไหม
เห็นไหมลูกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนมันยังอ่อนเพลียอยู่ลูกเดี๋ยวก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่นวดให้แม่นวดให้แม่นวดให้ลูกแม่นวดให
เข้าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
้เอาเอา
เข้าไม่ได้
ไม่ได้ลูกโอ้โอ้โอ้
มีชิมีอึมีอึเข้าไม่ได้เละเละเละหลบฝนหลบฝน
ปล่อยปล่อยพี่อ้อมปล่อยปล่อยเขาฟื้นแล้ว
เละหมดเลย
ไม่เป็นไร
ตายหาแล้ว
มือเลอะมือเลอะ
เหมือนกัน หลบฝนเป็นลมชักค่ะ นี่เพิ่งชักเสร็จแล้วก็ล้างตัว หลบฝนนี่ล้างตัวยังไม่ยอมให้เช็ดตัวเลยนะน้ำลายเต็มหน้าเลยเช็ดก็ไม่ได้ ตกลงหลบฝนน่าจะเป็นลมชักอ่ะพอดีแม่อ้อมได้ยินเสียงตุบก็เลยรีบวิ่งออกมาแล้วก็ตะโกนเรียกแม่เกียงมา แม่เกียงก็เลยมาช่วยนวด แล้วแม่ก็ช่วยกันล้างบ้านทำอะไรต่ออะไร นี่ยังล้างเช็ดหน้าไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ตายแล้วเป็นถี่มากเลย หลบฝนนั่งเฉยๆสิลูก มันลื่นเดี๋ยวก็หกขล้มลงไปอีกอ่ะไปนั่งตรงนู้นไปไป โอ้คือเวลาตื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นอาการก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ตายตาย อ่ะนั่งไปนั่งไปนั่งไปแม่ไม่กวนแล้วลูกแม่ไม่กวนแล้ว ยังเช็ดหน้าให้ไม่ได้เช็ดตัวให้ไม่ได้ น่าสงสารมาก นี่ดีนะว่าแม่อ้อมอยู่บ้านนะได้ยินเสียงตุบรีบวิ่ง ตะโกนให้แม่เกียงมาช่วยกันเมื่อกี้ก็แม่เกียงช่วยอาบน้ำให้ แต่หน้านี่ยังทำอะไรไม่ได้เลย น่าสงสารจริงๆ เป็นไงลูก เป็นไงมันเป็นยังไงครับหลบฝนเป็นยังไงลูกฮะโอ้ยตายแล้ว แล้วนี่ถ้าอยู่ข้างนอกคนเดียวทำไงอ่ะ อึกระจายเลยทั้งอึทั้งฉี่นี่แบบพุ่งเลยอ่ะ คนยังไม่เป็นเหมือนเหมือนหมาเลยนะหมาเป็นแบบเป็นเยอะมากอ่ะ นี่เพิ่งล้างบ้านข้างในเสร็จ มาล้างตัวหลบฝนก่อนเพราะว่าต้อง ทำช่วงข้างในมันเป็นช่วงที่โล่งและสายยางมันยาวหน่อย ถึงฉีดตัวได้เพราะอึแบบฉี่กับอึเลอะตัวทั้งตัวเลยอะ สงสารผมนะครับ ดูหน้าดิแม่อ้อมยังเช็ดให้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขายังแบบมึนๆแล้วเขาไม่ยอมให้ทำอะไรเลยจะหนีอย่างเดียวอะ สงสารผมนะครับ